ผมยืนอยู่ที่แฟลต ที่ Upper North Street นะครับ เป็น เคหะชุมชน ใน Singapore ครับ มาดูร้านอาหาร บ้านๆนะครับที่ Singapore กัน นี่ครับ อยู่ในใจกลางเมืองเลยสบายครับ ของการแข่งชาติ Singapore อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ครับ นี่คือ China Town ที่ ผมมาพักเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ China Town ที่มาเดินแต่ตอนนี้เป็นช่วงเช้า ยังไม่ถึงแปดนาฬิกา ยังเงียบอยู่ครับ นี่จะมีแสงสีเสียงกลางคืนเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ไม่มี พอดีผมมาพบ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ที่นี่นะครับ รวมทั้งมาดูนิทรรศการอสังหาริมทรัพย์ที่ Singapore ด้วยกัน แล้วก็เลยมานอนที่นี่เพื่อว่าจะได้แบบมาดูบรรยากาศส่วนมากก็แค่ ผ่านไปนะครับนะที่มาดูบรรยากาศจริงๆไม่ค่อยมี เลยมานอนที่นี่ อาคารพวกนี้นี่ เก่ามากแล้วนะครับ คงเป็นร้อยปี คล้ายๆถนนภูเก็ตบ้านเรานะครับไอ้ถนนถลางที่ภูเก็ตบ้านเรา แต่ก็รักษาไว้นะครับในส่วนนี้ เพื่อที่จะ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยเลย ทางเดินด้านในของอาคารแบบเราเนี่ยครับ ที่ถนนถลางก็มี แต่ว่าถูกปิดไปเป็นระยะระยะนะครับ นะคงเดินไม่ค่อยได้แต่ที่นี่ยัง ต้องให้เดินอยู่นะครับ เป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง แต่บ้านเราน่าจะทำแบบนี้บ้างนะครับ อ่าครับแล้วค่อยพบกันนะครับ